สวัสดีครับผมวันนี้เมนูวันหยุดนะครับพาเพื่อนมากินหมี่ยำนะครับหมี่ยำเขมรบุรีรัมย์นะครับผมมาดูวัตถุดิบนะครับ อันนี้เราจะทำกับ เส้นหมี่นะครับมีไวๆโอเคมาดู เครื่องปรุงรสก็จะมีอันนี้ก็คือตะไคร้ตำนะครับ อันนี้ถั่วนะครับถั่วตำ อันนี้ปลาป่นนะครับ พริกป่น นี่ก็จะเป็น น้ำมะขาม ก็มีผักก็เป็นผักชีกับต้นหอม ใบแมงลักนะครับปรุงรสน้ำปลา น้ำตาลผงชูรส นะครับมาดูวิธีการนะครับ เริ่มด้วย อันนี้ก็เรียกว่า ถั่ว นะครับ ถั่วบด ตำเสร็จเรียบร้อย ถั่ว ต่อไปก็จะเป็น ปลาป่นนะครับ ใส่ปลาป่นด้วย แบบจุกๆเลยอ่ะหมดไปเลย นี่ ปลาป่นแล้วก็จะมี ตะไคร้ตำนะครับตะไคร้ตำมาดูตะไคร้ตำนะครับ ตะไคร้ตำแล้วก็จะมี พริกป่นนะครับ ก็เผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ ความชอบนะครับ พริกป่น ผงชูรสนะครับผงชูรส นี่ จุกไปเลยผงชูรส นี่ น้ำปลานะครับ ความเค็มด้วยน้ำปลา แล้วก็ ความหวานจากน้ำตาลนะครับ หวานมากใส่มากนะครับ มีผักก็เป็นผักชี ต้นหอม ใบแมงลักนะครับ แล้วก็ ตบท้ายด้วย ความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียก ครบไปเลย ใส่ไปอีกนะครับ ก็ชิมรสชาติก่อนนะครับเดี๋ยวเราชิมรสชาติดูก่อน อยากได้แบบไหนก็จัดไป เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ ก็ ความเค็มนะครับเพิ่มนิดนึงความหวานได้แล้วเปรี้ยวได้แล้ว เค็มนิดนึง โอเคเป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวจัดจานเลยครับ